สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช anel ซินแสอนันต์ มีสิทธิ์ถามกันมาหลายคน ว่างวดนี้วันที่ สิบหก มีนา ราศีไหนจะเสี่ยงโชคกันได้บ้าง ราศีไหนจะ มีเงิน Pocket Money ไปเที่ยว ช่วงสงกรานต์ เดือนหน้าก็สงกรานต์แล้วนะครับ หลายคนก็คิด เอ๊ะ จะหาเงินที่ไหนไปเที่ยว ก็ ถามกันมาว่าจะเสี่ยงโชคกันยังไงงวดนี้นะครับ แล้วราศีไหนมีเกณฑ์ที่จะเรียกว่า มีโชคจากการเสี่ยง สำหรับในทางโหราศาสตร์นะครับ เขาก็ ดูจากดาว ดวงดาวที่โคจรส่งผลในช่วงนี้ ดาวไหนโคจรส่งผลดีกับ ลัคนาราศีนั้น ในช่วงนั้นเนี่ยราศีนั้นก็จะมีโชคจากการเสี่ยง ปัจจุบันก็มีดาวพฤหัส ดาวราหู ดาวศุกร์ ดาวมฤตยู การเสี่ยงโชคดูดาวเพียงแค่แค่นี้พอแล้วครับ ก็จะพอบอกได้ว่าราศีไหนจะมีโชคจากการเสี่ยง ในวันที่ สิบหก มีนาคมนี้นะครับ สิบหก มีนาคมนี้เนี่ย จาก โครงสร้างของดวงดาว ในจักรราศีเนี่ย ราศีแรกที่จะมีเกณฑ์มีโชคจากการเสี่ยงมีโอกาสได้มากที่สุดนะครับคือ ลัคนาราศีเมถุน ลัคนาราศีเมถุนจะเป็นราศีที่มีโชคจากการเสี่ยงค่อนข้างมากเลยโอกาสจะถูกค่อนข้างมากนะครับถัดมาก็จะเป็นชาวราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์จะมีโชคจากการเสี่ยงในวันที่สิบหกมีนาคมนี้ ส่วนราศีที่จะมีโอกาส ได้บ้างแต่อาจจะไม่มากเนี่ย จากตรงนี้น่าจะมีอยู่อีกสักสามราศีคือชาวราศีกรกฎ ชาวราศีตุล และชาวราศีเมถุน และชาวราศีกุม นะครับ อ่ะเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง ราศีที่จะมีเกณฑ์ มีโชค มีโอกาสมากที่สุดเนี่ยคือชาวลัคนาราศีเมถุน นะครับ รองลงมาก็จะเป็นชาวลัคนาราศีสิงห์ ส่วนอีกสามราศีเนี่ยมีโอกาสถูกเหมือนกัน แต่ถ้าถูกเนี่ยอาจจะไม่ได้มากมายอะไรนักแต่ก็มีเกณฑ์ที่จะมีโชค จากการเสี่ยงโชคในครั้งนี้เนี่ยคือชาวลัคนาราศีกรกฎ ชาวลัคนาราศีตุลและชาวลัคนาราศีกุม มีทั้งหมดห้าราศีนี้นะครับ ก็วันที่สิบหก มีนานี้ ลองไปเสี่ยงโชคกันดูใครที่ไม่เคยเสี่ยงโชคเลยก็ซื้อลอตเตอรี่ติดไว้สักใบสองใบ นะครับเพื่อจะมีโอกาสถูกรางวัล เอ่อรับโชคมีเงินมีทองไปเที่ยวช่วงสงกรานต์นี้นะครับ แล้วก็ ชาวลัคนาราศีตุลกับชาวราศีเมษ ช่วงเดือนนี้ให้ระวังอุบัติเหตุมากๆนะครับ ใครที่มีเดินทางบ่อยๆหรืออะไรต่างๆเนี่ยระวังอุบัติเหตุมากๆทั้งอุบัติเหตุที่เกิดจากการเดินทางอุบัติเหตุที่เกิดจากในบ้าน อยู่ที่ไหนก็ต้องระวังอุบัติเหตุให้มากๆส่วนตุลเนี่ยจะมีโชคในงวดนี้อย่าลืมนะครับไปเสี่ยงโชคกัน ก็ขอให้ โชคดีกันทุกๆราศี ใคร ไม่เคยมีโชคเลยก็ขอให้ถูกในงวดนี้นะครับ สวัสดีครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม